โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา ได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเข้ารับการประเมินระดับทอง จึงขอรายงานผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมห้องเรียนสีขาว มาตรฐานฝ่ายการเรียน หนึ่ง จัดตั้งทีมงานแกนนำรับผิดชอบงานฝ่ายการเรียนของห้องเรียน โดยมีหลักฐานร่องรอยคือ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน มีบันทึกการประชุมวางแผน มีการปฏิบัติงานตามแผน มีการติดตามประเมินผล และสรุปรายงานผลการดำเนินงาน สอง ทีมงานแกนนำมีกระบวนการช่วยเหลือเพื่อนในห้องเรียน เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในกิจกรรมการเรียนการสอน สาม ทีมงานแกนนำจัดทำแบบสรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนทุกคนในห้องเรียน สี่ ทีมงานแกนนำจัดทำแหล่งเรียนรู้ มุมความรู้ ป้ายนิเทศในห้องเรียน สอง มาตรฐานฝ่ายการงาน หนึ่ง จัดตั้งทีมงานการรับผิดชอบฝ่ายการงานของห้องเรียน โดยมีหลักฐานร่องรอยคือ หนึ่ง มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน สอง มีบันทึกการประชุมวางแผน สาม มีการปฏิบัติงานตามแผน สี่ มีการติดตามประเมินผล และ ห้า สรุปรายงานผลการดำเนินงาน สอง ทีมงานแกนนำดูแลพื้นที่ภายในห้องเรียนและรอบห้องเรียน โดยมีหลักฐานร่องรอยคือ หนึ่ง มีตารางเวรทำความสะอาดห้องเรียน สอง ความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในห้องเรียน สาม มีแผนผังนักเรียนแกนนำสี่ฝ่ายหน้าห้องเรียน สี่ มีคติพจน์ หลักธรรม และ ห้า มีข้อตกลงในห้องเรียน สาม ทีมงานแกนนำดูแลทรัพย์สินและความปลอดภัยภายในห้องเรียน โดยมีหลักฐานร่องรอยคือ หนึ่ง มีทะเบียนทรัพย์สินของห้องเรียน เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ตู้ เป็นต้น สอง มีมาตรการด้านการดูแลรักษา สาม มีมาตรการด้านความปลอดภัย สี่ มีการซ่อมแซมปรับปรุง และ ห้า มีสภาพพร้อมใช้งาน สี่ ทีมงานแกนนำจัดทำ ตรวจสอบ และติดตาม สมุดบันทึกการปฏิบัติงานสี่ฝ่ายตามโครงสร้างห้องเรียนสีขาว สาม มาตรฐานฝ่ายสารวัตรนักเรียน หนึ่ง จัดตั้งทีมงานแกนนำรับผิดชอบงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียนในห้องเรียน โดยมีหลักฐานร่องรอยคือ หนึ่ง มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน สอง มีบันทึกการประชุมวางแผน สาม มีการปฏิบัติงานตามแผน สี่ มีการติดตามประเมินผล และ ห้า สรุปรายงานผลการดำเนินงาน สอง ทีมงานแกนนำมีกระบวนการดำเนินงานสารวัตรนักเรียนในห้องเรียน สาม ทีมงานแกนนำมีการกำหนดมาตรการการแก้ไขพฤติกรรมเสี่ยงของนักเรียนในห้องเรียน โดยมีหลักฐานร่องรอยคือ หนึ่ง มาตรการการแก้ปัญหาการมาเรียนสาย การไม่เข้าเรียน สอง มาตรการแก้ปัญหาการแต่งกายไม่ถูกระเบียบ สาม มาตรการแก้ปัญหาการใช้ยาเสพติด การสูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า และการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สี่ มาตรการแก้ปัญหาการทะเลาะวิวาท และ ห้า มาตรการแก้ปัญหาพฤติกรรมเสี่ยงด้านอื่นๆ เช่น การพนัน ติดเกม สื่อลามกอนาจาร พฤติกรรมชู้สาว เป็นต้น สี่ ทีมงานแกนนำมีการบันทึกการดำเนินงานตามมาตรการการแก้ไขพฤติกรรมเสี่ยงของนักเรียนในห้องเรียน สี่ มาตรฐานฝ่ายกิจกรรม หนึ่ง จัดตั้งทีมงานแกนนำรับผิดชอบงานฝ่ายกิจกรรมของห้องเรียน โดยมีหลักฐานร่องรอยคือ หนึ่ง มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน สอง มีบันทึกการประชุมวางแผน สาม มีการปฏิบัติงานตามแผน สี่ มีการติดตามประเมินผล และ ห้า สรุปรายงานผลการดำเนินงาน สอง ทีมงานแกนนำกิจกรรม จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ภายในห้องเรียน โดยมีหลักฐานร่องรอยคือ หนึ่ง กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก สอง กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด สาม กิจกรรมวันงดดื่มสุราแห่งชาติ และรณรงค์งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สี่ กิจกรรมด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา และ ห้า กิจกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรม สาม ทีมงานแกนนำให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์นอกห้องเรียน โดยมีหลักฐานร่องรอยคือ หนึ่ง กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ สอง กิจกรรมเกี่ยวกับสถาบันหลักของชาติ สาม กิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม สี่ กิจกรรมเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมและประเพณี และ ห้า กิจกรรมเกี่ยวกับสุขภาพอนามัย สี่ ทีมงานแกนนำจัดทำโครงงานเกี่ยวกับห้องเรียนปลอดบุหรี่ หรือบุหรี่ไฟฟ้า ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปลอดยาเสพติด ปลอดสื่อลามกอนาจาร การพนัน หรือการทะเลาะวิวาท โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา ได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้งสี่ด้านของห้องเรียนสีขาว มีกลไกการขับเคลื่อนในรูปแบบของการจัดการองค์กรภายในห้องเรียน ประกอบด้วยโครงสร้างของนักเรียนแกนนำ แบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัล หรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามสิบห้า ห้องเรียน และได้ดำเนินงานตามหลักเกณฑ์ห้องเรียนสีขาว มีการประเมินห้องเรียนสีขาว ระดับดีเด่นทั้ง สามสิบห้า ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละร้อย ได้ประกาศผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวดีเด่น และมอบเกียรติบัตรหน้าเสาธงทุกเดือน ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ มีการจัดทำนโยบายสถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยจัดประชุมวางแผนคณะครู เพื่อป้องกันปัญหาต่างๆ จัดสภาพแวดล้อม โดยการติดป้ายปลอดบุหรี่ตามอาคารเรียน อาคารประกอบต่างๆ หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง ร่วมทำบุญตักบาตร กิจกรรมที่สอง ราชประชาร่วมใจ สืบฮีตสานฮอยวันลอยกระทง กิจกรรมที่สาม ร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดีวีสตาร์ สอง มาตรการด้านการค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ได้ดำเนินงานการช่วยเหลือดูแลนักเรียน โดยจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทุกชั้น มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เป็นข้อมูลในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า ได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลนักเรียนด้านยาเสพติด ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อคัดกรองนักเรียนกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า และมีการสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบคาทาส เนื่องด้วยโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา ยังไม่มีข้อมูลในระบบคาทาส ของจังหวัดพะเยา ซึ่งทางโรงเรียนได้มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติด สารเสพติด เป็นภาคเรียน สาม มาตรการด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัด รักษา และส่งต่อหน่วยงาน สังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ได้ประกาศนโยบายในการบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ ได้แก่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอจุน โรงพยาบาลจุน โรงพยาบาลส่งเสริมประจำตำบลทุ่งรวงทอง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอจุน ขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา มี สี่ ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นการเตรียม สอง ขั้นถอนพิษ สาม ขั้นตอนการฟื้นฟูสมรรถภาพ และ สี่ ขั้นติดตามดูแล สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา ได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อเป็นห้องให้คำปรึกษาที่เกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆของนักเรียน เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือนักเรียน สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การเสพสื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท ได้จัดทำตู้เสมารักษ์สองรูปแบบ ได้แก่ ตู้แดงเสมารักษ์ และตู้เสมารักษ์ออนไลน์ เพื่อให้เข้าถึง และดำเนินการส่งต่อข้อมูลอย่างสะดวกรวดเร็ว ติดตั้งไว้ณหน้าห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สี่จุดสอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ได้ดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี คลินิกเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด มีการรับสมัครนักเรียน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม บันทึกการจัดกิจกรรม และสรุปผลการจัดกิจกรรม ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ แผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้กำหนดมาตรการการลงโทษ และการสร้างขวัญกำลังใจ และมีการกำหนดแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินงาน สาม ระดับ ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีห้องปฏิบัติงาน แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ มีขั้นตอนการดำเนินงาน และมีการบันทึกใช้ห้องกิจกรรม ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ดำเนินการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายต่างๆ ในการพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ ที่ว่าการอำเภอจุน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งรวงทอง สถานีตำรวจภูธรจุน สาธารณสุขอำเภอจุน เทศบาลตำบลทุ่งรวงทอง โรงพยาบาลจุน อีกทั้งยังบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับเครือข่ายโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้แก่ โรงเรียนพญารอวิทยาคม โรงเรียนถ้ำปินวิทยาคม และโรงเรียนบ้านโจโก้ ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ดังนี้ หนึ่ง ดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายสถานีตำรวจภูธรจุน โรงเรียนร่วมกับผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรจุน จัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมครูแด สอง กิจกรรมต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษา และ สาม กิจกรรมสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียนเพื่อหาสารเสพติด สอง ดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายสาธารณสุข โรงเรียนร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งรวงทอง โรงพยาบาลจุน สาธารณสุขอำเภอจุน จัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมตรวจสุขภาพนักเรียนประจำปี สอง กิจกรรมอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น สาม การพานักเรียนเข้ารับบริการทันตกรรม สี่ กิจกรรมสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียนเพื่อหาสารเสพติด ห้า เข้าร่วมโครงการบริจาคโลหิตสานต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน และ หก การนำนักเรียนเข้ารับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพพยาบาล ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แต่งตั้งกรรมการการกำกับติดตาม กำหนดปฏิทินการกำกับติดตาม ประเมินผล บันทึกกำกับติดตาม และรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้พัฒนานวัตกรรมวิลาวัลย์โมเดล ซึ่งเป็นกรอบการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อมุ่งสู่การเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า โดยเน้นการพัฒนาผู้เรียนแบบองค์รวม และบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในตัวนักเรียน และส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวกอย่างยั่งยืน เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนานักเรียนในทุกมิติ ช่วยให้นักเรียนมีความตระหนักรู้ในโทษและพิษภัยของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า แต่ยังเสริมสร้างทักษะชีวิต เช่น การปฏิเสธสิ่งยั่วยุ การตัดสินใจอย่างมีเหตุผล และการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ซึ่งการดำเนินงานรูปแบบการบริหารงานวิลาวัลย์โมเดล สู่สถานศึกษาสีขาว ปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ประกอบด้วย หนึ่ง V Vision วิสัยทัศน์ หมายถึง การบริหารงานมุ่งพัฒนาตามวิสัยทัศน์ สอง I Innovation นวัตกรรม หมายถึง โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียน ครู และบุคลากรในองค์กร มีความคิดสร้างสรรค์ กล้าคิด กล้าทำ และกล้าที่จะลองผิดลองถูก สาม L Learning การเรียนรู้ หมายถึง โรงเรียนเน้นการเรียนรู้แบบผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เพื่อมุ่งสู่การเป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดภัย ปลอดบุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้า สี่ A Assessment การประเมินผล หมายถึง โรงเรียนพัฒนาระบบประเมินผลที่วัดผลได้ ทั้งความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะที่จำเป็นต่อการสร้างจิตสำนึกและภูมิคุ้มกันในการป้องกันพฤติกรรมเสี่ยง ห้า O Outcome Based เน้นผลลัพธ์ โรงเรียนกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ที่ชัดเจน วัดผลได้ และมุ่งเน้นการพัฒนาคุณลักษณะปลอดภัย ปลอดบุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้า หก N Network การมีส่วนร่วม หมายถึง การสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อพัฒนาสถานศึกษาสีขาว ปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า เจ็ด E Excellence ความเป็นเลิศ โรงเรียนมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาและสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ให้เป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ในระดับมาตรฐานสากล โดยการดำเนินงานผ่านกระบวนการการบริหารงานแบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้นวัตกรรมวิลาวัลย์โมเดล กรอบการบริหารจัดการเพื่อสถานศึกษาสีขาว ปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา อย่างต่อเนื่อง จนประสบความสำเร็จ ส่งผลต่อการพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน ดังนี้ ผลต่อผู้เรียน นักเรียนมีจิตสำนึกในการหลีกเลี่ยงบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และอบายมุข พัฒนาทักษะชีวิต รู้เท่าทันภัยต่างๆ และสามารถดูแลตัวเองได้อย่างปลอดภัย นักเรียนทุกคนจบการศึกษาอย่างสมบูรณ์ตามหลักสูตร ไม่มีพฤติกรรมเสี่ยง หรือข้อข้องเกี่ยวกับสิ่งเสพติด ผลต่อผู้บริหาร ครู และบุคลากร ผู้บริหาร ครู และบุคลากร มีความเข้าใจ และความสามารถดำเนินโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ได้รับการยกย่องและรางวัลในด้านการบริหารและการสอน ผลต่อผู้ปกครองและชุมชน ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการสร้างสภาพแวดล้อมปลอดภัยจากบุหรี่และสิ่งเสพติด ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแก่นักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาคุณภาพและชุมชนปลอดภัยจากปัจจัยเสี่ยง จากผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ทำให้มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ส่งผลให้นักเรียนเติบโตเป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข มีภูมิคุ้มกัน เห็นคุณค่าตนเอง เป็นบุคคลที่สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความปลอดภัยในทุกด้าน โดยใช้นวัตกรรมที่เรียกว่า รูปแบบการบริหาร วิลาวัลย์โมเดล สู่สถานศึกษาสีขาว ปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาประเมินอย่างเป็นกัลยาณมิตร และให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพต่อไป